สวัสดีค่ะเด็กๆในระดับชั้นป .สอง นะคะก็เช่นเคยค่ะกลับมาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะวันนี้ครูใหม่จะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดดินนะแล้วก็ส่วนประกอบของดินนะคะลูกจะเป็นอย่างไรนั้นตามครูใหม่มาเลยจ้า อ่ะก่อนอื่นนักเรียนมาดูกระบวนการเกิดดินก่อนดินเนี่ยลูกเกิดจากการผุพังสลายตัวของอินทรีย์สารและอนินทรีย์สารนะโดยมีกระบวนการการเกิดดินอยู่สองกระบวนการหลักนั่นก็คือกระบวนการทำลายแล้วก็กระบวนการสร้างทำลายก่อนแล้วค่อยสร้างนะคะซึ่งกระบวนการทั้งสองแบบอาจจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหรือเกิดกระบวนการทำลายก่อนแล้วค่อยเกิดกระบวนการสร้างดินตามมาก็ได้นะคะเอาครูใหม่คะแล้วอินทรีย์สารกับอนินทรีย์สารคืออะไรล่ะคะ อินทรีย์สารคือสารที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพืชไม่ว่าจะเป็นสัตว์ ส่วนอนินทรีย์สารคือสารที่เกิดจากสิ่งไม่มีชีวิต นะลูกนะจำไว้ว่าอะอะแปลว่าไม่อนินทรีย์ก็คือไม่มีชีวิตอินทรีย์สารก็คือมีชีวิต you know โอเค <laughs> โอเค อ่ะเรามาดูกระบวนการทำลายกระบวนการทำลายคืออะไรกระบวนการทำลายก็คือกระบวนการที่ทำให้หินแร่หรือว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆเกิดการอ่อนตัวลงเนาะสลายตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหรือว่าเปลี่ยนเป็นสารใหม่แล้วก็ทับถมกันจนเกิดเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินขึ้นมานะซึ่งอาจเกิด ออยู่กับที่หรือว่าอาจจะถูกพัดพาออกไปจากที่เดิมแล้วก็ไปสะสมที่ที่แหล่งอื่นก็ได้ไปรวมตัวกันใหม่ที่แหล่งอื่นก็ได้ นะจ๊ะประมาณนี้ แล้วกระบวนการสร้างดินล่ะคืออะไรกระบวนการสร้างดินก็คือกระบวนการที่ทำให้เกิดลักษณะต่างๆของดินไม่ว่าจะเป็นสีเนื้อดินโครงสร้างความเป็นกรดเป็นด่างรวมถึงการเกิดเป็นชั้นต่างๆในหน้าดินด้วยนะคะซึ่งจะบอกได้ว่า ดินแต่ละประเภทเนี่ยมันเป็นอย่างไรเป็นดินร่วนดิน เหนียวหรือว่าดินอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ อ่ะมาดู กระบวนการ เกิดดิน อันแรกเลยลูกสารอินทรีย์สาร ทำไมคะอินทรีย์สารอย่างที่ครูใหม่บอกซ้ายมือมันก็คือเป็นพวกซากพืชซากสัตว์มันถูกทำลายมันถูกทำลายสลายตัวไปกลายเป็นฮิวมัส อ่าฮิวมัสฮิวมัสคืออะไรลูกฮิวมัสคือเหมือนเป็นส่วนประกอบของดินที่มีแร่ธาตุสูงมากซึ่งพืชต้องการมากมันจะเป็นแบบ ดำๆเลยสีดำๆอยู่ตามหน้าดินนะคะถ้าตรงไหนมีฮิวมัสมากนะ พืชก็จะเจริญเติบโตได้เร็วเนาะส่วนนักเรียนมาดูทางขวามือขวามือของครูใหม่ตรงนี้จะเป็นสารอนินทรีย์อย่างที่ครูใหม่บอกอนินทรีย์แปลว่าไม่ เพราะฉะนั้น ตัวอย่างก็เป็นพวกหินพวกแร่ต่างๆนะคะหินแร่เนี่ยก็สลายตัวเหมือนกันถูกทำลายไงสลายตัวก็คือถูกทำลาย กลายเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินแล้วทั้งฮิวมัสทั้งวัตถุต้นกำเนิดดินนี่ลูกมันก็ทำไมคะเกิดการสร้างใหม่ขึ้นมารวมตัวกันขึ้นมาเป็นจุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆในดินเนาะรวมกันขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บกลายเป็นดินขึ้นมา เนี่ยสร้างดินแล้ว อย่างที่ครูใหม่บอกสลายแล้วก็ค่อยมาสร้างหรือมันอาจจะเกิดพร้อมกันก็ได้ นะคะ อนินทรีย์ไม่มีชีวิตสลายตัวออกมาหินกับแร่สลายตัวออกมาเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินสารอินทรีย์มีชีวิตซากพืชซากสัตว์สลายตัวกลายเป็นฮิวมัส แล้วก็ทั้งสองรวมกันสร้าง กัน นะคะกลายเป็นดินชนิดต่างๆเกิดขึ้นมา โอเค ผ่านนะ อ่ะมาดูคลิปวิดีโอนี้ลูก ดูไปพร้อมๆกับครูใหม่เลย กระบวนการเกิดดิน มาทบทวนกันว่าดินนั้นเกิดอย่างไร อันแรกเลยลูกดินเกิดจากการผุพังของหินและแร่อย่างที่ครูใหม่บอก มันมันมันสลายตัวก่อนเนาะมันถูกทำลาย พอมันถูกทำลายปุ๊บ มันก็จะทำไมคะ อ่าดูดูเป็นวัตถุต้นกำเนิดดินและเป็นอนินทรีย์สารเพราะว่ามันไม่มีชีวิตส่วนซากพืชซากสัตว์มันก็เน่าเปื่อยไปเป็นอินทรีย์สารกลายเป็นฮิวมัสหรือว่าอินทรีย์วัตถุ แล้วก็รวมกันสร้างขึ้นใหม่กลายเป็นดินซึ่ง คลุกเคล้ากันอย่างแบบนานมากหลายร้อยล้านปีนะคะแล้วนอกจากนี้ในดินมันก็จะมีน้ำและอากาศแทรกตัวอยู่ในระหว่างเม็ดดินด้วยซึ่งเราอาจจะมองได้ไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะแต่มันมีอยู่จริงนะลูกนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะจ๊ะ อ่ะต่อไปมาดูในเรื่องของส่วนประกอบของดินลูกดินเนี่ยมันมีส่วนประกอบดังนี้เลย ดิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหนึ่งร้อยส่วนเนี่ยลูกจะแบ่งออกเป็นอนินทรีย์สารคือสิ่งที่ไม่มีชีวิต ที่เกิดจากสิ่งที่ไม่มีชีวิต เอ่ออะไรบ้างหินแร่อะไรพวกเนี้ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น อากาศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันน้ำสีฟ้านะอากาศสีเขียวนะยี่สิบห้าบวกยี่สิบห้าเป็นห้าสิบใช่ไหมห้าสิบบวกกับอนินทรีย์สารสี่สิบห้าเป็นเท่าไหร่ลูก ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก เก้าสิบห้า เก้าสิบห้าปุ๊บขาดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะครบหนึ่งร้อยนั่นก็คือสีแดงเลยอินทรีย์สาร อินทรีย์สารก็คือสารที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ซากพืชซากสัตว์รวมตัวกันเป็นฮิวมัสอย่างเงี้ย อ่ะ ซึ่งทั้งหมดรวมกันแล้วมันจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี นั่นก็คือส่วนประกอบของดินอนินทรีย์สี่สิบห้าอินทรีย์ห้าน้ำและอากาศอย่างละยี่สิบห้ารวมกันทุกอย่างเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดี นะลูกนะ อ่ะ มาขยายความนิดนึงแต่ครูใหม่พูดไปแล้วแหละนะก็อนินทรีย์สารหรือว่าอนินทรีย์วัตถุเนี่ยก็ชิ้นส่วนของหินแร่ต่างๆเนาะอินทรีย์สารหรือว่าอินทรีย์วัตถุก็คือ เกิดจากการเน่าเปื่อยผุพังของสิ่งมีชีวิตหรือว่าซากพืชซากสัตว์เนี่ยเนาะน้ำก็คือสารละลายที่พบอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินอากาศก็เหมือนกันพบอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินเหมือนกัน ก๊าซที่พบในช่วงทั่วไปในดินหรือว่าอากาศที่พบทั่วๆไปในดินก็อาจจะเป็นไนโตรเจนออกซิเจนหรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ด้วยนะจ๊ะโอเคประมาณนี้ ก็จบแล้วสำหรับเรื่องส่วนประกอบของดินแล้วก็กระบวนการเกิดดินไม่ยากเลยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูใหม่ได้ในคลิปถัดไปนักเรียนคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ของช่อง YouTube ครูใหม่นะอย่าลืมด้วยครูใหม่ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ครูใหม่ต้องไปแล้วบ๊ายบาย